สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fallout Shelter อยู่บนไปได้ไงแล้วกับอยู่ใต้ดิน EP 9 เอ้ยคิดว่าน่าจะใช่นะ EP 9จาก EP ที่แล้วนะครับ นอกจากเราเพิ่มคนเนี่ย ผมก็ได้ทำห้องเพิ่มนะครับ นี่จะเป็นห้องผลิตไฟฟ้า ตอนนี้เรามีห้องผลิตไฟฟ้าถึง 4 ห้องนะ แล้วก็ขยายห้องอาหารมาข้างล่างอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีห้อง train ค่าตัว P ขยายห้องค่าตัว A ค่าตัว S นะครับ อะไรอย่างนี้ เอาคนมา train นะ พวกที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีค่า stat น้อยๆ หรือว่าตัวที่แบบเราต้องการจะปั้นนะเนี่ยแบบเนี้ยผมเอามา train ไว้นะครับ วันเนี้ยผมตั้งใจจะไปทำ quest หุ่นยนต์นะครับ ก็คืออันนี้ผมมาส่งคนออกไปแล้วนะครับ แต่ว่า มันยังไปไม่ถึงมันใช้เวลาประมาณ 22 ชั่วโมงนะ ผมส่งมาตั้งแต่เมื่อคืน ก็วันนี้เพิ่งมาได้ถ่ายนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าจะ กดใช้โคล่าเลยนะครับ เพื่อเราจะไปเอาพร้อมกับคุณผู้ชม โอเค ผมจะไปเลยนะ จะได้หุ่นยนต์แล้ว ผม เหมือนจะเห็นแบบ เขาแนะนำมานะครับ ว่ามันจะช่วยเก็บเขาเรียกอะไรทรัพยากรให้เรานะครับ แบบว่าอัตโนมัติปะไม่รู้เหมือนกัน คิดว่าน่าจะใช่ น่าจะใช่ นี่ก็คือใส่แบบชุดเต็มมาเลยนะ แบบว่าเอามาแบบโคตรสุดแต่ละตัว มีแบบมีตัวผู้หญิงมั้งที่แบบว่าไม่ได้สุดเท่าไหร่นะ กะว่าวันนี้คือเราได้แน่อะไรเงี้ย <coughs> โอเค เราจะต้องจัดการตัวนี้ก่อนนะ มัน เป็นบอสอ่ะ มันแบบตีแรง เดี๋ยวมันมีปาระเบิดมีอะไรเงี้ยครับ <coughs> วันนี้เราจะต้องได้หุ่นยนต์กลับบ้าน ผมเตรียมยามา 11 อันนะครับ แล้วก็ส่งที่กันรังสีมาด้วย เผื่อไว้นะครับ คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร อาวุธเราก็เอามาค่อนข้างหนัก 13 damage อันนี้ก็8 ถึง 9 แล้วก็กระบองนี่ผมเพิ่งเห็นนะว่าโคตรแรงเลย5 ถึง 15 damage เลยนะ แรงมาก แรงมาก ห้องนี้ไม่มีบอสนะครับ เราปล่อยมันปล่อยตีได้ปกติเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะกดรออัพเนาะ ก็ อัพเลยก็ได้ครับ <coughs> คือตัวเรา stat ดีมากนะตัวเนี้ย มีค่า A ค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือมีความเร็ว แล้วก็ตีแรงตัว P นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะอึดขึ้นไหม power อะไรเงี้ย มีอันไหนไหมที่บอกค่าว่า ค่าของเลือดว่ามันจะอึดอะครับ บางตัวผมเห็นมันก็แบบโดนตีแล้วก็เบาๆนะไอ้แบบว่ามันถึกอยู่อะ ยังไงมันก็ยิงเราอยู่แล้วนะ เฮ้ยอ้าวถูกเฉย <laughs> เออว่ะ เหมือนหลายๆคนจะบอกให้ผมไปทำเหมือน quest พิเศษของเกมแต่ผมหาไม่เจอจริงๆเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าเล่นในคอมนะครับ ผมได้เจ้าน้องเหมียวมานะ EP ที่แล้ว ตัวแมวนี่ช่วยแบบ ทำให้กลับเร็วขึ้นนะ 1.5 1.25 นะครับ มา ไม่มีอะไรนะห้องนี้ เฮ้ยอันนี้มียังไม่ได้เก็บ อุ้ย ชิบหายแล้วเราต้องตีตัวบอสก่อนนะ ช่วยกันตีตัวบอสก่อนไม่งั้นติดพิษนะครับ โอ้ไม่ต้องกดเลย damage อาวุธมันหนักเกินนะ ตอนเนี้ยผมยังติดปัญหานะที่แบบเวลาเจอ Deathclaw ไอตัวแบบตัวเก่งๆรอบล่าสุดที่มันมาไม่รู้ว่าในคลิปที่แล้วมีหรือเปล่านะครับแต่ว่า หลังๆเนี่ยมันจะเริ่มโผล่มาบ่อยนะ และ เราก็ยังไม่ค่อยมีวิธีจัดการนะสิ่งที่ทำได้ก็คือเลื่อนแบบคนออกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้อะไรอ่ะ โอเค ผมว่าต้องจัดการนี้ก่อน เฮ้ยช่วยกันหน่อย อุ้ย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  เฮ้ยกดไม่ทัน โอ้ยถึกมากนี่ขนาด 2.5 damage นะ หลังๆเนี่ยชิลแล้วนะเพราะว่าแบบเตรียมตัวมาดีเลือกคน stat สูงอาวุธดีเกราะดี ยาเยอะนะครับ เลขก่อนหน้านี้นี่คือโอ้โห เอาตัวเองไม่รอดอ่ะส่งมาส่งกลับส่งมาส่งกลับ ไม่ผ่านสัก quest เลยนะ เฮ้ยเรายังไม่ได้เก็บศพเลย อันนี้ตุ่นไม่เอ้ย มีตุ่นหัวหน้าด้วยเหรอ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย แต่ว่าเรามองอะไรไม่เห็นเลยนะ แม่งยืนบังกันหมด <coughs> เดี๋ยวเรากลับมาเก็บศพนะครับ ผมเปลี่ยนให้ผู้หญิงไปถือปืนดีกว่าไหมแต่จริงๆมันกระบองมันก็แรงดีนะถ้าเกิดว่ามันได้10 damage ขึ้นไปอ่ะปืนมันแค่8-9เองอ่ะ งี้ต้องงี้ได้เสื้อมาอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะขอเก็บก่อนนะ level up ด้วย มันมีคำตอบที่ถูกด้วยเหรอผมเพิ่ง แบบนึกว่ามันจะยิงเราตลอดอะไรเงี้ย ไม่รู้เลยว่าจะต้องตอบอะไรให้ถูก อันนี้เดี๋ยวเราอัพให้หลังจากจบกับตุนนะ ไม่ใช่สิ โอเคอัพเลยก็ได้ โอ้ สุด ขออนุญาตตีนี้ก่อนนะ ชิวไหวชิว ตอนนี้กูมันไหวชิว ดีนะผมยังไม่ได้ใช้พิษแก้พิษไป ยิงอีกทีลูก โอเค เหมือนจะได้ชุดมาเยอะพอสมควรนะครับ มาก็จะถึงอันสุดท้ายแล้ว อย่าบอกนะว่าให้จัดการกับอีนี่คนเดียวอ่ะ นูกาโกล่าควอนตัม ผิดอีก ต้องคอยแบบกด ระเบิดนะครับเอ้ยกดอะไรกดฉีดยานะ เพื่อมันปาระเบิด เฮ้ย ปุ้ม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  โอ้ยตีโคตรแรง นี่เขายิงผมทีเดียวหมดหลอดได้เลยเนี่ยแบบเกือบหมดอุ้ยต้องฉีดนะ อู้ เกือบไปแล้วนะ นี่ Mister Handy เหรอผมอ่านไม่ทันว่ะ ผมรู้แค่ว่าเราก็พอสมควรแล้วตอนนี้วอลเราน่าจะได้ของกลับมาแล้วนะครับ ก็ไหวชิวนะครับตอนนี้ จริงๆผมแก้พิษเลยก็ได้นะ เนี่ยใส่ไปเลย โอเค เก็บของเก็บของ โอเคหมดแล้วนะ โอเค Return Wall กลับได้เลย Mister Handy นะครับเราจะได้ Mister Handy เนี่ยมาช่วยงานใน Vault เรานะ เดี๋ยวถ้าคุณผู้ผมว่า โอ้ยมันต้องใช้เวลาเดินทางกลับอีกแน่เลยอ่ะกว่าจะกลับมาถึง Vault นะครับ5เหรอ5เดี๋ยวนะ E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  นี่ไม่ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เลยจริงๆนะ เรามีไม่ถึงอ่ะ ผมคงแบบ ให้มันกลับมาก่อนไม่ได้นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้พวกที่กลับมาจาก ที่ส่งออกไปสำรวจแล้วก็ไปเอาหุ่นยนต์มาแล้วนะเนี่ยตอนนี้ผมมีกล่องอยู่3อัน เพราะรอจะเปิดพร้อมกับคุณผู้ชมนะครับคือมันต้องรอกว่ามันจะเดินทางกลับมา แล้วก็ตอนนี้ผมก็ปั๊มประชากรรอไว้แล้วด้วย เพราะว่าเราจะขยายประชากรไปแบบไม่หยุดยั้งนะแม้เราจะอาวุธไม่พอก็ตามแต่เราต้องการเพิ่มประชากรไปให้ถึง100นะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะทำให้เสร็จนะ ก็ได้เวลาเปิดกล่องครับ คือเราไม่เปิดกันมาสักพักแล้วนะ และเราไม่มีกล่องเยอะแบบนี้มาสักพักแล้วด้วย ผมอยากจะเปิด Mr. Handy พร้อมกับทุกคนไงก็เลยรอถ่ายอีกวันหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเปิดพร้อมกับทุกคน เออ หุยเหี้ยคิดว่าใบแรกมันจะมาให้เลยนะ อาหาร ตอนนี้ผมอยากได้ปืนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราโดนพวก Deathclaw มาเนี่ย สู้ไม่ได้เลยนะ ผมทำได้แค่แบบเลื่อนคนไปตามชั้นต่างๆอ่ะ เพื่อให้รอด ชุดไม่เอาแล้ว อาวุธขออาวุธแบบหนักๆ15 damage อะไรเงี้ย500นี่ใบสุดท้ายปะก็ยังดี ก็ดีแหละ แต่ว่ายังดีไม่สุดอ่ะ ยังดีไม่สุด ดีไม่สุด คือตอนเนี้ยเราขาดอาวุธนะครับ เจอกับมอนตัวอื่นเนี่ย พวกแมงอะไรนะ แมงป่องหรือว่าไอ้พวกที่เป็นมัมมี่ติดเชื้อเราสู้ได้นะ แต่เจอกับ Deathclaw อ่ะผมยังสู้ไม่ได้ แล้วเราต้องการที่จะอัปเกรดห้อง craft อาวุธนะครับ แต่ว่าเราเงินไม่พอ มันใช้ตั้ง 8,000 เนาะโอเค เราจะเปิดกล่องที่2กัน ขออาวุธ ขออาวุธไม่เอาคนแล้ว ตอนนี้เรา train คนเองได้แล้วนะครับ เราขออาวุธพอ มาโอ้ใบนี้ดีสุดแล้วมั้งในกองเนี่ย ขอดีๆขอดีๆ คือไม่ใช่อะไรนะกล่องมันกว่าจะได้แต่ละกล่องอ่ะมันแบบมันนานนะครับ แบบเราก็อยากได้ของดีๆได้ปะโอ้โหใบสุดท้ายโอเคเกลือ เกลือทั้งนั้น เกลือไปหมดโอเคชิ้นสุดท้ายนะครับอ๋อนี่คือ Mr. Handy นะครับโอเค Always pleasure to serve you ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า Mr. Handy เนี่ย มันทำอะไรได้ รู้แค่ว่าแบบมันน่าจะมาช่วยงานเรา นี่ collect collect ใช่ไหม เราลองเอามาไว้ในนี้ดูซิตอนนี้มีคนบอกว่าผมควรจะอัปเกรดตัวของประตูหน้านะครับ เพราะว่ามันจะทำให้โดนบุกน้อยลง ผมก็อัปเกรดแล้วนะ2 ครั้งไปครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งป่าวะแล้วที่เหลือก็ยังแบบเก็บเงินอยู่นะโอเค มีเด็กจะเกิด ก็ EP เนี่ย พูดไม่ทันไรมันก็มาเลยนะครับ ก็เอาจริง เอาดี เปลี่ยนอาวุธก่อน Mister Handy มันพังได้ไหมผมไม่แน่ใจอ่ะ แต่โดยปกติอะผมไม่ได้จะแบบสู้กับมันนะไอตัวเนี้ย มันต้องใช้อาวุธประมาณแบบ damage เท่าไหร่หรอผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า มันแรงเกินไปอ่ะดูดิ เนี่ยมันค่อนข้างจะเปลืองยานะครับแล้วก็เราตีมันไม่ค่อยตายอ่ะ สิ่งที่ผมทำก็คือทำอย่างเงี้ย นี่ เราก็แบบโยกคนไปเรื่อยๆ อันนี้คือสภาพนะครับหลังจากที่แบบโดนเดดคลอบุกนะ เรายังแบบเหมือนสู้กับมันไม่ได้อ่ะ ตอนเนี้ยผมพยายามเพิ่มประชากรให้ถึง100นะครับเพื่อที่จะแบบปลดล็อกแบบ ห้องทุกอย่างที่เราควรจะสร้างได้นะครับ และพยายามหาอาวุธนะครับแล้วก็พัฒนาวอลไปเรื่อยๆ แต่ก็ EP นี้อาจจะเป็น EP หน้าเนี่ยก็อาจจะเป็น EP สุดท้ายนะครับที่เราจะเล่นเกมนี้กันแต่แล้วผมก็พยายามที่จะเคลียร์เกมนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ประมาณนั้นแล้วก็ผมมีส่วนที่ ส่งไปสำรวจด้วยนะเดี๋ยวเราไปกันอีกสักรอบหนึ่ง เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันคือส่งไปเอา Mister Handy ใช่ไหมครับ แล้วก็วันนี้ผมส่งมารอไว้อีกอันหนึ่งนะครับ คือตั้งใจว่ามาเปิดเอา Mister Handy กับทุกคนแล้วก็ ส่งมาอีกอันหนึ่งมาเอาภารกิจ อันนี้ก็รู้สึกว่าได้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าแบบน่าจะของดีพอสมควร จริงๆอะอยากจะ craft ของแบบดีๆหรือว่าใส่ชุดดีๆด้วยนะครับแต่ว่า มันยังไม่ได้เขาเรียกยังไงอะ มันจะต้องใช้เวลาเล่นเกมนี้เยอะพอสมควรเนาะ เอา มันต้องใช้เวลาอีกแบบหลาย EP เลยผมว่าหลาย EP เลย ตอนนี้ของเราเนี่ยแบบ ทึกอะ แบบว่าไม่ค่อยได้ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะครับ มันต้องใช้เวลาอีกหลาย EP นะครับกว่าจะแบบจบซีรีส์นี้ได้ก็เลยคิดว่าพอประชากรถึง100คนเนี่ย เราจะสร้างทุกอย่างให้แบบยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็จบเกมนี้ไปด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเกมใหม่กัน อันนี้ยิงโคตรแรงอ่ะผมได้ปืน drop มา13 damage อันนี้คงต้องฉีดยาให้ โอเค อึ๊บอึ๊บเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ โอ้ เจอคนอีกแล้วนะ โอเค อ๋อตัวนี้ผมเอากระบองมาว่ะ <coughs> ไหวชิวนะครับ ไป เราจะได้สำรวจต่อ ตายตายลูก จะได้ของ drop เยอะไหมนะ จริงๆอ่ะเรามีตัว stat ดีๆเยอะเยอะเริ่มเยอะแล้วนะครับในวอลเพราะว่าผมเอาไป train นะ ได้ค่า S ค่า P ค่าอะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่า ไม่ได้เอามาแบบเนี่ยดูดิตัวที่เอามาก็ stat มีตัวเนี้ย stat สูงมากนะครับ ตัวที่เหลือก็แบบยังกลางๆนะ ไม่ได้แบบดีเวอร์วัง แต่ก็เพียงพอนะครับสำหรับการออกมาแบบสำรวจ มัน กดไม่ได้ ดันนี้โอ้โหเยอะมากเลยว่ะ ห้องมันเยอะมากเลยนะครับ มี3 quest Stop Rider โอ้ยกดไม่ได้ <laughs> โอเค ค่า E เนี่ยเหมือนมีคนบอกว่ามันต้านรังสีได้ดีนะครับ อุ๊ยนี่น่าจะเป็นห้องบอสนะผมว่า เราต้องจัดการไอตัวนี้ก่อนเนาะเฮ้ยช่วยกันตีตัวนี้ก่อน เพราะว่าส่วนมากเนี่ยตัวบอสมันจะชอบปาระเบิด โอ้โหโอเค กดไม่โดน แต่ว่าน่าจะไม่เป็นไรละ <laughs> ไอผมสังเกตมาหลายรอบแล้วไอตัวถือกระบองเนี่ยมันไม่ค่อยทุบนะหรือว่ามันทุบโดนไหมเนี่ย อุ้ย เสื้อนี้น่าจะดีนะ ดีไหม ไหน โอเค เดี๋ยวดูแป๊บนะ P2 C2 L1 ก็ไม่ได้ดีอะไรนะเหมือนเมื่อกี้เป็นสีฟ้าๆนึกว่าแร ว่าชุดแบบ ของดีอะไรเงี้ย ฉีดสักทีนะ แม่ง เล็งค่อนข้างยากโอเค มึงหันไปไหนเนี่ย โอเค มาหายาเข้าวอลด้วยนะเวลาโดนแบบโดนบุกอะหลังๆอะ ไฟไหม้บ่อยมากในวอล แล้วไอ้พวกที่ไม่ใช่ห้องที่เป็น ห้องผลิตน้ำอะครับ ค่า P มันจะต่ำพอค่า P มันต่ำอะ แม่งดับไฟช้ามากจนแบบต้องฉีดยากันจนหมดวอลเลยอะ เนี่ย ฉีดยากันจนหมดวอลเลยผมแบบ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน โอเค เยอะจัง ทำไมดันนี้มันเยอะจังวะ โหมันอยู่ทุกห้องเลยไหมเนี่ย เยอะมาก เรียกได้ว่าแบบเหมือนมาฟาร์มแบบเต็มที่เลยนะอันเนี้ย เยอะจริง โอ้โห นอกจากห้องย่อยเยอะแล้วเนี่ยห้อง เขาเรียกอะไร มันมีทุกห้องเลยอ่ะ นี่ผมขอ drop ปืนนี้ได้ไหมปืนนี้ damage เยอะมากนะครับ เฮ้ยใช่ป่าวะ ผมนึกว่ามันคล้ายกับอันนี้นะนี่เหมือนกันไหมไม่เหมือน โอเค ไม่ drop มีทุกห้องจริงๆบ้าหรือเปล่า เอา ผมพยายามจะกดให้มันโดนวงแคบๆนะแต่ว่าแบบมันกะไม่ค่อยถูก โอเคเก็บของเก็บของ อุ้ย ของเยอะมากได้มา 1,600 อ่ะ จะมีตังพออัปเกรดไหมน่าอุ้ย ทำไมห้องนี้คนเยอะจังวะ เดี๋ยว ต้องลุมก่อนนะต้องลุมก่อน ลุมก่อนลุมก่อน 5 คน คนโคตรเยอะ ไหนโอเคเก็บของเก็บของ ได้เสื้อได้ปืนโอ้ปืนกาก อ๋อ อุ้ยลืมเก็บอีกอันหนึ่งนะครับ ศพอันนี้ เฮ้ยมันมีทุกห้องจริงๆนะแบบว่าคนเยอะมากอ่ะ เยอะเกิน ยากมากยากมากอันนี้ยากมาก โหเล็งอยู่นานนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาเก็บนะอันเนี้ย อึ๊บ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  ไหน โอเค น่าจะ2ห้องสุดท้ายไม่มีอะไรนะอันนี้ ทำไมมันได้แต่ปืนกากอ่ะผมไม่ได้ ส่งมาภารกิจไม่ดีเหรอวะ ตั้ง เป็น10 ชั่วโมงอยู่นะอันเนี้ย ส่งตั้งนานนะครับกว่าจะแบบเดินทางมาถึงแล้วนี่เดี๋ยวกว่าจะเดินทางกลับอีก โอเค น่าจะหมด แล้ว สำรวจรอบนี้ ได้แม่งผมคิดว่าน่าจะมีแต่เงินล่ะเงินกับปืนกากๆอ่ะ ไม่ค่อยคุ้มเลยเนาะ อยากได้แบบปืนเทพๆอ่ะ ติ๊กหนึ่งกลับบ้านนะครับ ปึ๊บ ก็เด็ด ได้โคล่ามา2อันเนี่ยก็ถือว่าดีนะ โอเคใช้โคล่า3อันเพื่อกลับบ้านโอเคตอนนี้ก็ ดูดิ คนท้องเต็มวอลแล้วก็พร้อมจะเกิดแล้ว อุ้ยพร้อมจะเกิดแล้ว โอเคโอเคโอเคเกิดเลยเกิดเลยเกิดเลย80รูมาล็อกนะครับ โอ้ย เหมือนว่า ตอนนี้ มันจะเต็มเนาะมันจะเต็ม ตอนนี้เราเหลืออีกแค่ห้องเดียวนะครับตอนนี้ที่อยู่อาศัยเต็มเนาะผมต้อง ทำการอัปเกรด จริงๆควรจะสร้างเพิ่มอ่ะควรจะสร้างห้องเพิ่มนะครับมันต้องสร้างห้องเพิ่มอ่ะ ก็เดี๋ยวสร้างเพิ่มอีกอันนึง ไฟจะพอไหมเนี่ย โอเค ห้องตัว C ห้องตัว C Lounge อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเป็นที่อยู่อาศัยนะครับเป็น living quarter อันนี้ ก็จะเป็น อันนี้ สร้างตรงนี้เลยแล้วกัน ผมพยายามแยกนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบ มา ใกล้แล้วยัง เรายังขาดคนอีกพอสมควรเนาะ ผมต้องแบบปั๊มประชากรอีกรอบหนึ่งอ่ะ <laughs> ถึงจะถึง100นะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ อุ้ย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  เนี่ยมันต้องฉีดยาเนี่ยแบบหลังๆมันถึกขึ้นเยอะมากเลยนะไอ้พวกที่มาบุกเนี่ย เฮ้ย โอเค กังวลนะว่าไฟมันจะไม่พอเลยตอนเนี้ย โอเคครับโอเคตอนนี้เรามีในวอลเรามี87คนแล้วนะครับ ก็ EP นี้คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยว EP หน้าคงจะเป็น EP สุดท้ายนะครับที่เราจะเจอกันกับซีรีส์ Fallout Shelter บนบกอยู่ไม่ได้ไงเลยต้องกลับไปอยู่ใต้ดินนะครับคลิปเห็นยังไงกันบ้างนะครับคลิปนี้สนุกหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ